จุดกำเนิดเริ่มต้นของการช่วยเหลือชุมชนของมหาวิทยาลัยเนี่ยเมื่อเกิดโควิดขึ้นเนี่ยเราจะพบว่าผู้ประสบปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องการติดเชื้อเยอะมากขึ้นในชุมชน สถานที่ต่างๆนะคะก็ปิดประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะตกงานพอตกงานปุ๊บก็ขาดแคลนในเรื่องอาหารในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ต้อมนะคะพี่ต้อมชื่อฉันทนาภูธราพรนะคะตอนนี้ก็ทำหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงาน อำนวยการนะคะอยู่ที่สำนักงานอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะทีนี้ในช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิดเนี่ยเราก็มีงานอื่น ที่ช่วยมหาวิทยาลัยดำเนินการอยู่ด้วยอย่างเช่นโครงการช่วยเหลือชุมชนต่างๆนะคะก็เริ่มเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย สิ่งที่มจธ.เราเข้าไปช่วยได้นอกจากการใช้วิทยาการทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วไปช่วยทำอุปกรณ์ทางการแพทย์ห้องความดันลบณ ปัจจุบันเป็นที่ชื่นชมมากก็คือการทำหุ่นยนต์นะคะส่งอาหารและยาอันนั้นเป็นการใช้วิทยาการทางเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยนะคะ
ช่วงแรกเราเริ่มจากการบริจาคชุด พี พี อี แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นให้กับโรงพยาบาล ซึ่งชุด พี พี อี เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีทั้งความจำเป็นแล้วก็สิ้นเปลืองในขณะเดียวกัน เราได้เห็นความจำเป็นตรงนี้จึงได้ร่วมกันพัฒนาหุ่นยนต์มดพิทักษ์ขึ้นมา ซึ่งได้รับความร่วมมือที่ดีจากกลุ่มพี่ๆนักศึกษาเก่า มจธ.หุ่นยนต์มดพิทักษ์เนี่ยนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโลกรัม แล้วก็มีแท็บเล็ตอำนวยความสะดวก ซึ่งเราได้พัฒนาหุ่นยนต์มดพิทักษ์นี้ทั้งหมด สิบ ตัว มอบให้กับโรงพยาบาล เจ็ด แห่งในจังหวัดราชบุรี และอีกหนึ่งแห่งก็คือโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนค่ะ
ในส่วนของสายสนับสนุนของเราเองเนี่ยเราใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการเข้ามาช่วยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราแจกข้าวกล่องค่ะดูแล้วคล้ายๆกับเป็นสิ่งที่ง่ายมากเลยหยิบยื่นข้าวกล่องให้เขาแต่ข้าวกล่องของเรามีคุณค่ามากเลยนะคะข้าวกล่องนี้มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะการบริจาคทุนทรัพย์ของคนในมจธ.ศิษย์เก่าของมจธ.ช่วยบริจาคทุนทรัพย์มาให้เราดำเนินการนะคะ ต่อจากการแจกข้าวกล่องก็ยังมีการตั้งตู้ปันสุขในชุมชนนะคะซึ่งจัดเป็นถุงยังชีพนะคะเข้าไปแจกตามชุมชน
จะเห็นได้ว่านักศึกษาเก่าของมจธ.เป็นคนที่มีศักยภาพสูงมาก มจธ.ของเราเป็น Entrepreneurial University และเป็น Social Change Agent ในการช่วยเหลือชุมชนและสังคมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
มาปีนี้เริ่มต้นด้วยการช่วยเหลือโรงพยาบาลค่ะ โดยรับบริจาคสิ่งของ บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ รับบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ มดอาสาของเราเนี่ยคือบุคลากรของมจธเนี่ยแหละค่ะ จากรุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ พี่มองว่ามันเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เราส่งทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ผู้บริหารรุ่นเก่าของเราใส่ใจในเรื่องนี้ ปลูกฝังในเรื่องการช่วยเหลือกัน มันปลูกฝังให้เรารู้ว่านอกจากเราต้องช่วยกันเองแล้ว เราก็ต้องช่วยคนข้างนอกด้วย ณ ตอนนี้เราจะเห็นว่าเรามีสิ่งหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของเรา ก็คือคำว่า Social Change Agent อันนี้สำคัญมากเลย เราจะเห็นว่าศิษย์เก่าเขาจะกลับมาช่วยสังคมโดยผ่านมจธ
เราไม่ได้หยุดแค่จุดนี้ เมื่อมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้น กลุ่มมดอาสามจท ซึ่งประกอบไปด้วยบุคลากร อาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา นักศึกษาเก่า ที่เป็นเครือข่ายของมจท จะระดมสรรพกำลังในการช่วยเหลืออย่างเต็มที่และทันท่วงทีค่ะ
พี่มีความรู้สึกว่าพี่ซาบซึ้งนะกับการทำงานของมดอาสา คือมีความตั้งใจจริงในการช่วยชุมชนจริงๆนะคะ อยากจะให้เราเนี่ยมีกำลังใจในการช่วยเหลือ แล้วก็ทำงานเพื่อชุมชนต่อไปค่ะ